ราศีธนู คุณเคยไหมที่รู้สึกว่าตัวเองเพื่อนน้อยเกินไป เพื่อนที่คบอยู่มันก็น่าซ้ำๆและให้ประโยชน์ซ้ำๆเคยไหมที่อยากรู้จักคนใหม่ๆที่จะพาชีวิตเราไปสู่อะไรที่มันใหม่ๆเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังช่วงเวลาดีๆกำลังมาถึงแล้วครับ สวัสดีครับชาวราศีธนู Sagittarius นะครับสู้จนตัวตายก็ไม่รวยถ้าอาชีพขัดกระดวงก่อนทำการค้าถามฟ้าปรึกษาดินสวัสดีชาวราศีธนูทุกคนนะครับชาวราศีธนูในช่วงปักษ์ที่2ของเดือนพฤษภาคมปีพระพุทธศักราช 2567 ดวงดาวนิ่งๆกันหมดทั้งจักรวาล ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรแล้วนะครับ การงานการดำเนินชีวิตมีอยู่ในโครงสร้างที่เรียกว่าราบเรียบเรื่อยๆดำเนินหน้าไปนะครับ ผมก็เลยเข้าไปดูในข้อมูลชั้นลึกนะ ในหลักโหราศาสตร์อินเดียเนี่ยมันมีความพิเศษตรงนี้แหละ แล้วมันก็น่าหลงไหลตั้งแต่ผมได้รู้จักท่านกับหลักวิชานี้นะ ท่านครูบาอาจารย์ก็สอนมาอย่างละเอียดยิบเลยนะครับในหนึ่งข้อมูลของชุดโหราศาสตร์อินเดียเนี่ยเหมือนกับดอกบัวหนึ่งดอก นะครับข้อมูลทั่วๆไปที่ผมนำมานำเสนอส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลีบด้านนอกสุด ที่เรียกว่า ลักนาชาร์ตนะครับหรือว่ากลีบด้านนอกสุด แต่เมื่อดอกบัวดอกนี้บานนะครับก็จะมีข้อมูลข้างในที่เป็นกลีบข้างในเนี่ย ตามหลักโหราศาสตร์อินเดียก็144กลีบ โดยมหาฤาษีปราชระนะครับ และเกสรที่อยู่ด้านใดดอกบัวเนี่ย ก็จะเป็นข้อมูลที่น่าสนใจอย่างมาก ตอนนี้เมื่อนำชาร์ตต่างๆโดยละเอียดมาดูและสำรวจดูว่า จะเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นบ้าง ชาวราศีธนู กำลังจะได้รับเพื่อนใหม่ เพื่อนชุดใหม่ คนใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิต เพื่อนใหม่นี้นะครับจะเป็นเพื่อนใหม่ที่ มีความ บกพร่องในปัญหาชีวิตจำให้ดีนะครับ เพื่อนใหม่ที่จะนำพาคุณไปสู่สิ่งใหม่ๆที่ดี นำไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวย การพบความสำเร็จที่ดีมันขับเคลื่อนมาในดวงชะตามีปรากฏนะครับ เพื่อนใหม่ชุดนี้เนี่ยคุณจะต้องไปตามหา นะหรือเขาจะเข้ามาเองอันนี้บอกได้เลยเมื่อเป็นเรื่องดวงชะตาไม่มีการตามหาใดๆครับอยู่เฉยๆนอนเฉยๆมันก็วิ่งชนเพราะมันคือ ลิขิตดวงชะตาของคุณเองที่จะต้อง cross ต้องตัดกันต้องเจอกันกับเขาครับ เพราะฉะนั้นเรื่องตามหาเรื่องต้องทำยังไงเนี่ยไม่ค่อยมีเรื่องต้องห่วงที่ต้องห่วงคือคุณแยกออกไหมว่าใครจะเป็นประโยชน์และใครจะไม่เป็นประโยชน์ ในช่วงปักที่2ของเดือนพฤษภาคมตั้งแต่วันที่17เป็นต้นไปมันจะเข้มข้นมาก ใครก็ตามที่ เป็นคนรู้จักใหม่ๆเป็นเพื่อนใหม่ๆเป็นลูกค้ามาซื้อของคุณใหม่ๆ เป็นเพื่อนร่วมงานหน้าใหม่หรือแม้แต่กระทั่งคุณไปขับรถชนกับรถคันอื่น นะครับแล้วจะต้องแลกไลน์แลกเบอร์กันเป็นคนรู้จักเข้ามาในวงจรชีวิตของคุณคนใหม่ ถ้าคนเหล่านั้นนะครับ เรารู้เห็นได้ว่าเขามีปัญหา ครอบครัว ถ้าเขามีปัญหาครอบครัว มีปัญหาหาแฟนไม่ได้มีปัญหาความโสดเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่าย ทะเลาะกับพ่อกับแม่แยกแยะออกมาอยู่คนเดียว คือมันไม่อบอุ่นมันไม่สมบูรณ์มันไม่ลงตัว เพื่อนที่มีลักษณะ character แบบนี้ คนที่นำมาเจอกันคนที่พามาเจอกันคือ ตัวบุญตัวกุศล องค์พระแม่ปารวตีเป็นข่ายหมายถึงว่าในข่ายของการดูดวงเนี่ยเราจะมีเพื่อนหรือมีคนรู้จักแยกชนิดตาม องค์พระผู้เป็นเจ้าแต่ละพระองค์นี่คือหลักโหราศาสตร์อินเดีย ข่ายเนี้ยคือการชักนำ นะโดยพระแม่ปารวตีหรือพระแม่อุมาเทวี คนพวกนี้ภายในปี 2026 หากคุณยังรักษาสัมพันธภาพซึ่งจะเกิดจุดแรกที่ตัดกัน ในปัก2เดือนพฤษภาคมนี้หากคุณยังรักษาสัมพันธภาพไว้ได้ ยังคบหายังโทรไปคุยยังอัปเดตยังเจอกันบ้าง นะยังส่งไลน์ถามทักกันบ้าง เขาจะนำโชคลาภก้อนใหญ่ใหญ่เลยนะมาหาคุณไม่เกินปี 2026 นะครับไม่ใช่เจอปุ๊บให้โชคให้ลาภเลยไม่ใช่นะ ก็จะต้องค่อยๆรักษาเวลาจนกว่าจะเริ่มสนิทกันหรือ เริ่มเห็นกันและกันมากขึ้นนะครับอย่างเช่นนะตัวอย่างหนึ่งนะ จอร์จกับซาร่าแล้วกันนะจอร์จอาจจะ มีคนมาถามไถ่ว่าคุณพี่รู้ไหมว่าข้าวที่เป็นข้าวกล้องขัดสีเนี่ยเป็นปลายข้าวกล้องหักๆที่มีสาร ทางโภชนาการเนี่ย ผมอยากได้โรงงานผมอยากได้โรงสี ผมจะส่งออกไปต่างประเทศเนี่ยพี่รู้จักใครไหมเนี่ยจอชได้รับคำถามมาจอชเองก็ตามหาคำตอบให้กับเพื่อนเขา จอชก็อาจจะมาถามซาร่า ซาร่าก็คือชาวราศีธนูนะซึ่งก็ดวงแบบนี้แหละดวงแบบคุณนี่แหละซาร่าเองก็จะได้แนะนำนะตามหาและแนะนำแต่ซาร่าเนี่ยดูแล มากเป็นพิเศษดูแลลึกไปถึงคุณภาพของสินค้าที่ส่งให้ดูแลลึกไปถึงการดูแล ทุกๆอย่างที่มันทำให้งานของจอร์จสำเร็จลุล่วง นะครับและสุดท้ายซาร่าก็ได้รับผลประโยชน์จากการค้าครั้งนี้นะ ในเกณฑ์ดวงลักษณะแบบนี้นะ คุณจะได้เจอเพื่อนใหม่ๆคนชุดใหม่ๆแต่ทีนี้ถ้าหากว่า คุณยังโสดแล้วต้องการคู่นะคนชุดนี้ก็มีดีกรีเป็นคู่ที่ดีเพราะเขาจะเก่งการค้าเป็นพิเศษนะครับและอยู่ในข่ายของพระแม่ปารวตีเป็นคนที่ดูแลครอบครัวได้ดีแม้จะเคยหย่ามาก็ตามนะครับ อันนี้ก็ดี วิธีการกระตุ้นตรงนี้เพื่อให้เจอชัวร์จะได้เพิ่มจำนวนเพื่อนใหม่ชีวิตใหม่สังคมใหม่คนรู้จักใหม่ โอกาสใหม่ๆพักสักครู่เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับท่านที่ต้องการเครื่องประดับมงคลที่ทำจากหินแท้อัญมณีแท้ๆเชิญที่นี่ได้เลยครับมณีนาถเครื่องประดับมงคลเปิดทางเศรษฐีซึ่งตั้งอยู่ในห้างทอง Bangkok Golds ในห้างชั้นนำกว่า 60 สาขาทั่วประเทศไทยอัญมณีเครื่องประดับทองทุกชิ้นทุกองค์ผ่านมหาพิธีมงคลธาตุจากอาจารย์มงกุฎเรียบร้อยแล้วครับ มาครับมาต่อกัน ตรงนี้ผมขออนุญาตเรียนตรงๆว่ามันเป็นข้อมูลในชั้นที่3และมันเป็นชั้นที่เกี่ยวข้องกับมิตรสหายนะครับ ทีนี้กระบวนการที่พระแม่ปารวตีอยู่ตรงนี้เราต้องคุยกันก่อนว่า อันนี้เนี่ย มันเป็นของต่างมิติจริงๆนะเป็นของ อยู่ในโลกอื่นนะ มันเชื่อมตัดกันตาเปล่าเรามองไม่เห็นต้องใช้เรื่องของจิตอย่างเดียว ดวงใจของเราคือความรู้สึกนะ กับการกระทำทำด้วยมือทำด้วยปากใช่ไหมทำด้วยร่างกายที่เดินทางไปตรงนั้นตรงนี้ และผลของการกระทำ นะมีสามหัวข้อใหญ่นะ ดวงใจดวงจิตความรู้สึกสุขทุกข์เนี่ยอันนี้คือเรื่องใจ และร่างกายนะร่างกายเนี่ยเป็นตัวสร้างการกระทำ และผลของการกระทำสามตัวนี้มันเชื่อมกันหมด แต่อันที่มัน เกี่ยวข้องกับเราตรงกลางก็คือการผลักดันใจเราให้ไปสู่ทิศทางที่ดี การกระตุ้นให้เรานั้นเปิดรับคนดีๆดวงใจใหม่ๆเพื่อนใหม่ๆทัศนคติใหม่ๆวงจรใหม่ๆ คุณต้องหาเวลา กลับไปหาองค์พระแม่ปารวตีและพระแม่ของคุณ พระแม่ปารวตีอยู่ตามวัดวัดแขกเนี่ยคุณเข้าไปได้ วัดวิษณุ ก็จะมีพระแม่ องค์พระแม่ปารวตีอยู่ด้วยเหมือนกันที่วัดวิษณุยานาวากรุงเทพคุณไปวัดวิษณุ วัดเทพมนเทียนที่เชียงใหม่นะหรือที่เสาชิงช้านะครับหรือคุณจะไปวัดแขกศรีลมคือพระแม่อุมาเนี่ยอยู่ทุกที่นะมีการบูชากันมากมายทุกที่เลยนะเยอะแยะมากมาย เกือบจะทุกจังหวัดในประเทศไทยแล้วต้องมีผู้บูชาองค์ศรีมหาอุมาเทวีพระแม่ปารวตีนะคุณไปกราบพระแม่นะแต่คุณตราบใดที่แม่ของคุณตัวจริงๆยังไม่ตายคือพระแม่ของคุณคือพระมารดาของคุณ แม่ผู้ให้กำเนิดคุณถ้ายังมีชีวิตอยู่ ไม่ว่าท่านทำดีอยู่หรือทำชั่วอยู่ติดคุกติดตารางอยู่หรือใช้ชีวิตปกติอยู่คุณต้องได้ยินเสียงของท่านคุณจะต้องพยายามพูดคุยติดต่อถ้าแม่คุณอวยพรคุณอันนี้คือยิ่งดีงามเข้าไปอีก นะถ้าแม่คุณให้คำอวยพรมาถ้าแม่คุณได้พูดคุยกันหรือตัวคุณเนี่ย ได้ดูแลแม่เป็นประจำได้มีการให้อาหารปัจจัยสี่เสื้อผ้ายารักษาโรคที่ความปลอดภัยนั่นจะยิ่งดึงดูดมหามิตรชุดใหม่ กัลยาณมิตรชุดใหม่มาเสริมดวงชะตาในรอบใหม่อันนี้คือพระแม่และพระแม่ปารวตีคือสองอย่างนะนี่คือ คุณจะต้องไปเชื่อมต่อ ตรงนี้ให้ได้นะครับแล้วคุณจะได้รับผมกล้าการันตีว่ามันจะได้อย่างแท้จริงมันจะได้อย่างแท้แท้แท้จริงเลยนะครับบอกนิดนึงว่าการไปหาพระแม่ปารวตีเนี่ยเวลาเราเข้าไปกราบองค์พระแม่ปารวตีที่วัดนะ หรือใครมีองค์เทวรูปที่บ้านที่หิ้ง ทุกครั้งที่เราอยู่ต่อหน้าองค์เทวรูปไปกราบเนี่ยห้ามคิดถึงความขาดแคลนในตัวเอง ห้ามขออะไร การขอไม่ใช่แนวของฮินดูไม่ใช่แนวของพระผู้เป็นเจ้ากับเราไม่ใช่ ให้คุณไปแล้ว คุณนึกถึงคุณค่าของน้ำนมแม่ที่ป้อนใส่ปากคุณตอนคุณเป็นเด็ก คุณโตมาเพราะน้ำนมแม่คุณโตมาเพราะแม่เลี้ยงดู เช็ดขี้เช็ดเยี่ยวดูแลเจ็บไข้ให้คุณนึกถึงพระคุณแม่ที่มีกับคุณ แล้วคุณบอกกับพระแม่ศักติปารวตีพระแม่อุมาบอกท่านว่า ชีวิตนี้ยังแทนคุณไม่เสร็จขอความเจริญรุ่งเรืองเกิดกับตัวข้าพเจ้า จะไปแทนคุณพ่อคุณแม่ให้สมบูรณ์อธิษฐานเท่านี้แล้วทุกอย่างมันจะเกินกว่าที่คุณคาดฝันไว้ อย่างแน่นอนนะครับอันนี้ฝากไว้เลยนะคนไหนเป็นคนกตัญญูไม่ล่มไม่จมมีแต่ความเจริญแน่นอนนะครับนะก็ชาวราศีธนูนะครับถือว่ารุ่งเรืองในปักนี้เป็นต้นไปเพื่อนดีเพื่อนใหม่สังคมใหม่ยุคใหม่นะถ้าเรายัง อยู่อย่างนี้ทุกอย่างเหมือนเดิมชีวิตจะปรับเปลี่ยนยกระดับได้ยากต้องมีปัจจัยใหม่เข้ามาแทรกช่วยกันนะครับเจอกันใหม่ EP หน้าครับนะ EP นี้ลาไปก่อนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็เรื่องราวของห้างทอง Bangkok Golds และมณีนาถนะ main sponsor นี่ก็ไปเยี่ยมชม ไปเลือกดูถูกใจชิ้นไหนก็ซื้อหากลับบ้านได้นะครับเจอกันใหม่ครับ EP นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ